สวัสดีอ้อเอ้ยแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนลูก ที่อยู่ชุมนุมอยู่ที่นี้ลุงนะ ก่อนอื่นต้อง ขอแสดงความชื่นชม ไม่ใช่ชุมชมอ้อนะชุมชมลูกศิษย์ลูกหาลูกที่ มีจัดงานในวันนี้ให้กับ ครูอ้อลูกนะแสดงบ่งบอกถึง เป็นลักษณะของวัฒนธรรมของเราอ่ะของคนไทยลูกมีความกตัญญูกตเวที ในวาระที่ ครูอ้อเนี่ยลูกได้ เรียนได้ปฏิบัติทำงานมาจนถึง30กว่าปีใช่ไหมนะครูก็รู้สึกชื่นชมลูกศิษย์สำคัญอันดับหนึ่งคือลูกศิษย์ลูกหาทุกคนลูกที่ได้มาได้ร่วมกันจัดงานให้ครูอ้อวันนี้ แล้วก็ สำหรับครูอ้อ ครูก็เห็นมาตั้งนานก็ถือเป็นส่วนหนึ่งบอกเป็นลูกศิษย์หาก็ได้นะลุงนะอ้อเห็นอ้อมาเห็นการเจริญเติบโตตั้งแต่อ้อจบ ทำงาน แล้วก็ ทำงานแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับ แล้วช่วงหลังเนี่ยก็ได้สัมผัสกับอ้อได้ใกล้ชิด ก็เห็น อ้อในมุมมองครูเป็นเด็กดีเป็นครูที่ดี เป็นบุคลากรที่ดี มีความประพฤติดี ครูจะใช้คำว่า ยังไงเดียครูจะส่วนมากครูจะใช้ว่างามทั้งบนเวทีและหลังเวที อ้อมีอยู่ในตัวมีศักยภาพ นะอันนี้อ้อคงจะรู้ว่าครูช่วงหลังเนี่ย ว่าอ้อนั่นนะแล้วก็ มีคนมีความสามารถครูไม่รู้จะมาเห็นได้สัมผัสที่บอกช่วงหลังเห็นสัมผัสอ้อโดยเฉพาะอ้อ ช่วยเหลือ กับเด็กเด็กเนี่ยครูเห็นแล้วช่วยเหลือเด็กมากทั้งขณะที่เรียนเมื่อเรียนจบแล้วหรือยังไม่จบหรืออะไรเนี่ยอ้อช่วยเหลือเด็กให้เด็กได้มีงานมีการทำอันนี้เห็นเป็นที่ประจักษ์ครูได้สัมผัสครูเห็นหลายๆคนเป็นครูก็ อ้อนี่แล้วก็ครูได้มาสัมผัสใกล้ชิดกับอ้อก็ยิ่งมีความผูกเห็นแล้ว ว่าอ้อเป็นคนที่ดีโดยเฉพาะศักยภาพความสามารถเนี่ย ไม่ได้ถือสอนอย่างเดียว เวลาถือไมค์นี่โอ้โห นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ครูเห็นชอบ เคยถามอ้อไหมเหรอนะว่า อ้อ จุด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 อะไรถึงได้พูดเก่งพูดดีได้ขนาดนี้นะไอ้ตัวที่จุดจุด ลูกศิษย์ลูกหาใครวันหลังถ้าใครอยากรู้ที่ครูเว้นไว้อะไรวันหลังหลังไมค์เจอครูถามได้นะครูได้หรอกเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกก็ขอให้อ้อ ยัง ยังมี ชีวิตที่อีกนานที่อ้อทำคุณประโยชน์ให้กับลูกศิษย์ลูกหาทางด้านศิลปวัฒนธรรมและโดยเฉพาะทางด้านวิชาการ อ้ออยู่ที่ไหนก็ได้ลูก นะเพชรอยู่ที่ไหนก็เป็นเพชรนะครูก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็ถือโอกาสโชคดีนะเพิ่งมาเนี่ยวันนี้ก็คือ พรุ่งนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเนี่ยจะงานครูเสียดายพอดีพรุ่งนี้ครูมีงานเหมือนแหมอยากจะมาร่วมงานด้วยหรอกนะที่ร่วมงานกับอ้อลูกนะ ก็หลายงานที่ นั่นไปก็ไม่มีอะไรหรอก ขอแสดงความยินดี กับลูกศิษย์ลูกหาขอร่วมด้วยว่าขอให้อ้อจงมีสติปัญญาปราดเปรื่องทั้งศาสตร์และศิลป์นะจะคิดจะทำสิ่งใดสำเร็จสมความปรารถนามีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีความสุขความเจริญทั้งในชีวิตและหน้าที่การงานสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เป็นมิ่งเป็นขวัญของลูกศิษย์ลูกหาขององค์กรของสถาบัน สืบต่อไปลูกนะตราบนานเท่านานนะลูกนะขอให้เจริญแล้วครูทูลก็ อย่าลืมนะที่เคยบอกไว้ลูกเมื่อกี้ก็บอกกับกุ้งว่า มากรุงเทพอย่าลืม บ้านนี้ต้อนรับลูกนะยินดีไม่อยากให้อ้อต้องไปเสียค่าที่พักอะไรแล้วก็เป็นห่วงที่สำคัญอ้อคงรู้เป็นห่วงเรื่องขับรถ นะต้องอย่าประมาทก็ไม่มีอะไรลูกวันนี้เสียดายแหมขอชื่นชม ให้เจริญเจริญอ้อนะปลาสลิดครูยังอยู่ลูกนะปลาสลิดยังอยู่นะจะอยู่จะคงไม่นะขอให้โชคดีลูกกุ้งแล้วขอชื่นชมลูกศิษย์ทุกคนด้วยลูกนะไป ขอให้โชคดีลูกอ้อ